สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาบอกวิธีว่าถ้าเราอยากพูดภาษาอังกฤษได้ทำแบบนี้ค่ะ ข้อหนึ่งก็คือมีทัศนคติที่ดีนะคะ ต่อภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษใครๆก็เรียนได้นะคะ อายุเท่าไหร่ก็เรียนได้ ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับวัยผู้ใหญ่วัยทำงานนะคะ วัยเด็กยิ่งดีค่ะ วัยไหนๆก็เรียนภาษาอังกฤษได้สามารถเริ่มเรียนได้เลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยถ้าเราอยากจะเรียนนะคะ ใครๆก็เรียนได้ ภาษามีไว้ใช้สื่อสารนะคะ ไม่ได้วัดความเก่ง ถ้าเกิดว่าเราพูดภาษาอังกฤษสำเนียงไม่ดีคือเราไม่เก่งไม่ใช่นะคะ แค่เราคุยกันรู้เรื่องคุยกับต่างชาติรู้เรื่องนะคะ ก็คือแค่นั้นเองค่ะ ภาษานะ มีไว้สื่อสารนะ ไม่ต้องไปว่าคนนั้นเก่งคนนี้ไม่เก่งนะคะ แค่เรามีทัศนคติที่ดีกับภาษานะ กับคนกับสิ่งต่างๆ รอบๆตัวเรานะคะ เราก็เรียนได้ค่ะ แค่คิดว่า เออ คนอื่นเรียนได้เราก็เรียนได้ มันไม่ได้ยากนะ มีทัศนคติที่ดีเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ข้อสองก็คือฝึกฟังเยอะๆนะ ฝึกฟังภาษาอังกฤษเยอะๆค่ะ ทำตารางฟังภาษาอังกฤษของตัวเอง เขียนลงไปในปฏิทินก็ได้ค่ะ ตารางว่าเราจะฟังภาษาอังกฤษวันละครึ่งชั่วโมง ฟังจากไหน ฟังจากช่อง YouTube ที่ฝรั่งพูดนะคะ แนะนำให้ฟังช่อง
ที่ฝรั่งพูดนะคะ หรือจะเป็น trailer ตัวอย่างหนังสั้นๆก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างช่องนี้นะคะ Bob the Canadian นะ เราก็ไปเลือกคลิปที่สั้นๆของเขานะคะ ฝึกฟังแล้วก็ฝึกพูดตามนะคะ ช่องนี้ก็จะมีซับไตเติลอยู่ข้างล่างนะคะ ก็ลองเอาไปฝึกดูนะคะ ช่องนี้แนะนำค่ะ หรือจะดูที่ช่องครูก็ได้นะคะ กดไปตรงที่ playlist นะคะ ข้างบนนะ แล้วก็ดูหัวข้อ playlist ที่ว่าฝึกฟังประโยคภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะ เลือกมาสักหนึ่งคลิปนะคะ ฟังทุกวันเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนนะคะ การฟังของเราก็จะพัฒนาเพิ่มขึ้นนะ
โดยฟังคลิปอื่นๆนะคะ คลิป ห้า นาที สิบ นาทีนะคะ ฟังซ้ำๆนะคะ จนเราจำสำเนียงจำคำพูดเข้าใจความหมายเขาได้นะคะ
ถ้าเราสังเกตนะคะ ก่อนที่เด็กจะพูดได้นะคะ เด็กจะเริ่มจากการฟังพ่อแม่ก่อนค่ะ
เขาไม่ได้เกิดมาแล้วพูดได้เลย เขาเริ่มจากการฟังพ่อแม่นะคะพูด แล้วก็ให้พูดตามป๊าป๊ามาม่าพ่อหรือแม่แบบนี้นะคะ เด็กก็ฟังแล้วก็พูดตามนะคะ เหมือนกันการเรียนภาษาเราในวัยผู้ใหญ่หรือไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆนะคะ ให้เริ่มจากการฟังเยอะๆ แล้วก็ฝึกพูดตามคำต่อคำก็เหมือนเด็กที่ เหมือนเด็กพูดไม่ชัดเนาะ เขาก็พูดคำต่อคำเป็นคำๆไป แล้วพอโตขึ้นเรื่อยๆ ถึงจะเป็นประโยค ภาษาก็เหมือนกันใหม่ๆ เราก็จำได้เป็นคำๆ พอเราเรียนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เราก็จะสามารถพูดได้เป็นประโยคค่ะ ข้อที่สามก็คือเลียนแบบ เลียนแบบยังไงก็คือพูดตามฝรั่งไปเลยนะคะ พูดตามในคลิปในวิดีโอนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีฝรั่งตัวเป็นๆให้พูดด้วยนะ เราก็พูดตามคลิปตามวิดีโอไปค่ะ เป็นประโยคเนาะ ลอกให้เหมือนนะ ออกเสียงสูงเสียงต่ำนะคะ ทำให้เหมือนเขาเลย ทำบ่อยๆซ้ำๆนะคะ การฝึกแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ออกเสียงได้ชัดเจนนะคะ ฝรั่งจะได้ฟังเราเข้าใจนะ แล้วก็พูดแล้วก็บันทึกเสียงค่ะ เวลาเราฝึกพูดแล้วบันทึกเสียงนะคะ เพื่อที่จะดูพัฒนาการของเรานะคะ พัฒนาการการพูดของเราว่าครั้งแรกที่เราฝึกพูดเนี่ยเราพูดอาจจะยังจำไม่ได้ทั้งประโยคจำได้เป็นคำๆ พอเราฝึกพูดประโยคเดิมนะคะ ซ้ำสัก สาม ครั้ง สี่ ครั้ง ห้า ครั้งนะคะ เราก็จะเริ่มพูดได้นะคะ เป็นประโยคไปเลยนะคะ ออกเสียงสูงเสียงต่ำตามฝรั่งไปเลยนะคะ วิธีการก็คือใช้มือถือของเราเนี่ยค่ะ อัดวิดีโอนะคะ ไว้ดูตัวเองตอนพูดนะ ตั้งไว้นะ ว่าพูดประโยคเนี้ย ครั้งแรกเป็นยังไง ครั้งที่สองเป็นยังไง ครั้งที่สามเป็นยังไงนะคะ เพื่อดูพัฒนาการการฝึกพูดภาษาอังกฤษของเราเองนะคะ มั่นใจว่าครั้งแรกกับครั้งที่ห้าที่หกมันไม่เหมือนกัน มันจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ลองเอาไปใช้ดูนะ วิธีที่สี่ก็คือมีสมุดจดนะคะ จดอะไรบ้าง จดประโยคที่เราฝึกพูดค่ะ วันนี้เราฝึกพูดประโยคไหนก็จดลงไปในสมุดนะ เพราะว่าบางทีสมองเราทำงานเนาะ จำอะไรเยอะๆ มันก็จะจำไม่ค่อยได้นะ ก็จดลงไปในสมุดค่ะ ถ้าจำไม่ได้ก็เปิดอ่านเนาะ มันจะได้หลายประโยคนะ อีกอันหนึ่งก็คือจดโครงสร้างประโยค โครงสร้างประโยคคืออะไรก็คือให้เรามีรูปแบบว่าเราจะพูดว่าอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น I am ตามข้างหลัง I am ก็จะมีพวกอาชีพหรือความรู้สึกต่างๆ ให้เราจดแบบนี้นะ เราจะได้มีไกด์ไลน์ว่าเราจะพูดว่าอะไรได้บ้าง I am ฉันเป็น ฉันรู้สึกอะไรแบบนี้นะคะ I am a farmer I am a farmer ฉันเป็นชาวนา I am a farmer ฉันเป็นชาวนา I am a teacher. I am a teacher. ฉันเป็นครู I am a cook. I am a cook. ฉันเป็นแม่ครัวพ่อครัวนะคะ มันก็จะเป็นรูปแบบเนาะ I am ตามด้วยจะเป็นอาชีพ หรือตามความเป็นตามด้วยความรู้สึก I am happy. I am happy. ฉันมีความสุข ฉันสุขกายสบายใจจังเลย ฉันรู้สึกดี ฉันมีความสุขนะคะ I am angry. I am angry. ฉันโมโห ฉันอารมณ์ไม่ดี ฉันโกรธนะคะ I am shy. I am shy. ฉันอายนะคะ ก็จำรูปแบบว่า I am แล้วก็ตามด้วยอาชีพ หรือตามด้วยความรู้สึก หรือ I am บวก ing I am ตามด้วย ing ก็จะเป็นก็จะแปลประมาณว่าฉันกำลังทำสิ่งใดอยู่ เช่น I am reading a book. I am reading a book. ฉันกำลังอ่านหนังสือ I am playing game. I am playing game. ฉันกำลังเล่นเกม Pattern I am บวก at ก็จะตามด้วยสถานที่นะคะ เพิ่มคำว่า at เข้ามา at จะแปลว่าที่เป็นคำบุพบท ฉันอยู่ที่ที่ไหนสถานที่ตามข้างหลัง at นะคะ I am at the cafe. I am at the cafe. ฉันอยู่ร้านกาแฟ I am at home. I am at home. ฉันอยู่ที่บ้าน I am at home. ฉันอยู่ที่บ้าน เอาสถานที่เอาสิ่งก่อสร้างมาวางข้างหลังคำว่า at นะคะ ว่าอยู่ที่ไหน ต่อไปรูปแบบ I like I like I like แปลว่าฉันชอบ ชอบอะไรชอบสัตว์ ชอบคน ชอบสีต่างๆ ผลไม้อะไรอาหารอะไรนะคะ เอามาเติมข้างหลังคำว่า like ได้ I like cats. I like cats. ฉันชอบแมวนะคะ ฉันชอบแมว ฉันชอบ dogs. I like dogs. ฉันชอบหมานะคะ I like spicy food. ฉันชอบอาหารรสจัด อาหารรสเผ็ดนะคะ ก็ใส่สิ่งที่เราชอบข้างหลังคำว่า like ได้เลยค่ะ like แปลว่าชอบ I like to drink coffee. I like to drink coffee. ฉันชอบดื่มกาแฟ I hate. I hate. ฉันเกลียด ฉันไม่ชอบสิ่งใดก็มาใส่นะคะ ไม่ชอบคนสัตว์สิ่งของสถานที่ผลไม้ สีต่างๆ อาหารอะไรไม่ชอบ ก็มาใส่ข้างหลังคำว่า hate นะคะ I hate bad people. I hate bad people. ฉันไม่ชอบ ฉันเกลียดพวกคนไม่ดีนะคะ Bad แปลว่าไม่ดี ชั่วนะคะ Bad people พวกคนไม่ดีนะคะ ฉันเกลียดพวกคนไม่ดี I want to. I want to ฉันอยาก อยากจะอะไร ก็เอามาวางข้างหลังนะคะ To นะคะ เป็นคำกริยานะ คำที่วางข้างหลัง to จะเป็นคำกริยา เช่น I want to drink beer. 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 ฉันอยากดื่มเบียร์ I want to go fishing. I want to go fishing. ฉันอยากไปตกปลา I can. I can จะตามด้วยคำกริยานะคะ I can เฉยๆ จะแปลว่าฉันสามารถจุดๆๆได้นะคะ เอาคำกริยามาเติมข้างหลังคำว่า can I can จุดๆๆได้ ฉันสามารถจุดๆๆได้นะ I can swim. I can swim. Swim เป็นคำกริยานะคะ แปลว่าว่ายน้ำ ฉันสามารถว่ายน้ำได้นะคะ คำว่า can ถ้าเป็นคำกริยาจะแปลว่าสามารถนะ I can swim ฉันสามารถว่ายน้ำได้ I can cook ฉันสามารถทำอาหารได้ I can drive a car ฉันสามารถขับรถยนต์ได้นะคะ I have. I have แปลว่ามีนะคะ have แปลว่ามี ฉันมี มีสิ่งของ เอาสิ่งของมาวาง มีสัตว์เลี้ยง เอาสัตว์เลี้ยงมาวาง มีอะไรก็เอามาวางข้างหลังคำว่า have นะคะ I have ฉันมี I have a white car. I have a white car. ฉันมีรถเก๋งสีขาวนะคะ I have a white car. ฉันมีรถเก๋งสีขาว I will. I will will แปลว่าจะนะคะ เอาคำกริยาแล้วก็คำนามมาเติมข้างหลังนะคะ ฉันจะจะทำอะไรนะคะ I will ฉันจะจุดจุดจุด I will go shopping. I will go shopping. ฉันจะไปซื้อของนะ I will go shopping ฉันจะไปซื้อของ ข้อที่ห้านะคะ ก็คือ ถ้าจะอยากพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ ให้เรามีกลุ่มเพื่อนที่ฝึกพูดภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะ อาจจะเป็นไม่ต้องอายุเท่ากันก็ได้ค่ะ หากลุ่มอยู่นะคะใน Facebook นะคะ หรือข้างบ้านหรือใครก็ได้เพื่อนร่วมงานนะคะ ที่เขามีความสนใจที่จะอยากฝึกพูดภาษาอังกฤษนะคะ เราก็ฝึกพูดกับเขาหรือพูดกับเขาเป็นคำๆได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำคนเดียวนะคะ มันเหนื่อย มันจะท้อฝึกคนเดียวเนาะ ถ้าเรามีเพื่อนร่วมทางร่วมฝึกด้วยนะคะ มันจะทำให้เราไม่เหนื่อยนะ คิดเหมือนกันนะว่าฝึกแล้วเราได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ภาษาอังกฤษนี้ ข้อ หก คือ การเรียนภาษาอังกฤษน่ะ ต้องใช้เวลานะคะ บางคนบอกว่าเนี่ยหนูท่องศัพท์ทุกวันเลยไม่ได้ ท่องมา ห้า วัน หก วันนะคะ มัน มันจำได้บ้างเป็นบางคำ แต่มันไม่สามารถพูดได้นะคะ มันต้องใช้เวลาเป็นเดือน เป็นปีแบบว่าต่อเนื่องกันนะคะ ถ้าใครบอกว่าเนี่ยหนูทำมาเป็นเดือนแล้ว ทำไมหนูพูดไม่ได้ คือเราต้องสังเกตว่าจากวันแรกที่เราเริ่มเรียนนะคะ มันต้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราฝึกสม่ำเสมอต่อเนื่องไปเรื่อยๆ สาม เดือน หก เดือนนะคะ ยังไงเราก็ต้องพูดได้บ้างล่ะ เป็นประโยคเข้าใจบ้างล่ะค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราฝึกพูดมาทุกวันแล้วเราจะไม่ได้เลยนะคะ ต้องทำความเข้าใจว่าการเรียนภาษาหรือเรียนอะไรใหม่ๆนะคะ ที่เรามีพื้นฐานน้อยๆอ่ะ มันต้องใช้เวลานะคะ ไม่ใช่ว่าเรียน สามสิบ ชั่วโมงแล้ว ทำไมถึงยังพูดไม่ได้ มันพูดได้บ้างล่ะค่ะ แต่ว่ามัน มันไม่ ไม่สามารถจะเข้าใจได้ทั้งหมดนะคะ มันต้องใช้เวลาเนาะ
ทุกวันนี้ครูยังต้องเรียนเพิ่มนะคะ หาความรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มเลยค่ะ
โอเคนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ ช่วยกด Subscribe ที่ช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ หรือไปกด Like กด Follow ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ ปีนี้เราจะเริ่มมี มีไลฟ์สอนใน Facebook นะคะ ให้มากขึ้นนะ หรือแอดไลน์มาคุยมาสอบถามอะไรกันได้นะคะ ที่ ไลน์ แอดนะ แอท ห้าสิบเก้า abcs นะคะ Thank you for watching. See you soon. Bye.